พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราได้ช่วยเหลือของเขายังไงเพื่อเพิ่มโอกาสเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ครับ
คือแน่นอนนะครับเรื่องของพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เพื่อการจำหน่าย
ครับ
นะครับเรื่องของระบบที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ของตัว QR code
ครับ
นะครับแล้วเบื้องต้นตอน 4 เดือนแรกที่เราเริ่มโครงการนี้นะครับเราได้มีการแจกตัวภาชนะของสินค้า
อ่า
แล้วก็บาร์โค้ดฟรีครับ
โอ
รวมถึงพื้นที่ค้าขายฟรี
้
4 เดือน เพื่อให้เกษตรเนี่ยตั้งตัวได้
เพราะฉะนั้นไม่มีต้นทุนเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ในกลุ่มของผู้ซื้อล่ะครับ
ผู้ซื้อเรามีโครงการตลาดไท Fresh
อ่า
นะครับซึ่งตลาดไท Fresh เนี่ยเป็นการรวบรวมสินค้าปลอดภัยนะครับเพื่อส่งสู่คู่ค้าเรา
อ่า 2 ปี 3 เดือนเนี่ยอะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปหมดเลย
สิ่งที่เปลี่ยนคือทำให้หนึ่งเรามีพื้นที่ในการขายที่ชัดเจน เกษตรกรเนี่ยสามารถ
ครับ
นำผลิตผลเนี่ยมาขายที่นี่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ขายให้พ่อค้าคนกลางส่วนหน้าสวนได้
สิ่งหนึ่งที่เวลาพี่น้องเกษตรกรมาเวลาเขาขายแน่นอนคือขายแล้วอยากได้ราคา
ใช่ครับ
มันต้องไม่ใช่ราคาเหมือนเมื่อก่อนที่พี่น้องเกษตรกรเคยลำบากมากๆอันนี้คือเราเจอเรื่องนั้นไหม
ใช่ครับ เข้ามาตอนแรกเราไม่รู้จักตลาดเป็นไงต้องกำหนดราคาไงพอเราเข้ามาอยู่สักพักเราจะรู้ว่า
ใช่ อ่า
เราต้องกำหนดราคากลไกทางตลาดยังไงเราสามารถเจอคู่ค้าต่างๆได้มากขึ้นไม่ใช่ว่าเราเจอแค่พ่อค้าคนกลางที่ในสวนอย่างเดียวตรงนี้ตลาดไทเนี่ยผักร่วมใจคือผักปลอดภัยที่ได้รับมาตรฐาน
เออ
GP
ครับ
ซึ่งเรามั่นใจได้เพราะว่าผมเข้ามา2 ปีกว่าเนี่ยคือผักที่ผมส่งตรวจที่ตลาดไทเนี่ยพอมาถึงเนี่ยตลาดไทต้องเอาผักไปตรวจเนี่ยทุกวันที่ตรวจเนี่ยจะไม่เจอสาร ไม่เจอสารตกค้างเลย
ทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาขายถึงที่ตลาดไทยซีเล็คตรงนี้ครับ
ค่ะก็ตลาดไทก็ไปเปิดโอกาสให้ทางเกษตรกรที่สระแก้วนะคะ
อ่า
ก็บอกว่าตลาดไทมีพื้นที่ให้
อ่า
ก็คือก็อยากให้เรายกระดับจากขายในภายในจังหวัดอะค่ะเข้าสู่ในเมืองมั่งไปเจอคู่ค้าที่รายใหญ่ๆมั่งอะค่ะ
อ่า เปลี่ยนอะไรเราไปบ้างฮะ
แพ็กเกจเราก็ต้องทำให้สวยขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการคัดสรรผักให้ดีขึ้นนะคะก็คือขายของให้สวยก็คือของไม่สวยเราไม่เอามา
ครับ อาจจะพูดตรงๆนะขายอยู่ที่นู่นกับขายกับที่เนี่ยตรงไหนได้ราคาดีกว่า
ที่นี่ค่ะตลาดใช่ค่ะเพราะว่าที่นู่นเราขายผ่านพ่อค้าคนกลางไงคะแต่ตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วเราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะค่ะ
ที่นี่เหรอ โอ้ ครับ เหรอ
เราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูกแล้วเราก็แบบราคาเราก็มากำหนดได้ค่ะในภายในกลุ่มของเรา
เออครับ ครับ ความเป็นอยู่เราดีขึ้นไหมครับ
ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนกำหนดราคาได้ไงคะ
อืม
เขาก็ได้เงินเข้ากระเป๋ามากขึ้นความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น
ใช่